แม้ที่เธอเหมือนดังทะเล ชายปากฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันควันไปเองทางเพ พอจะพอ ตอนไปต่อยิ่งเสียใจ พอจะพอยิ่งรักไปต่อยิ่งเสีย ใจ โอเค วันนี้ก็สามชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ ขอบคุณนะคะ ทาง สี่สิบเก้า ไลค์เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่หนุ่มอุบลนะคะ คือรฐาจะลงแล้วอะค่ะ เพราะว่านี่ก็สามชั่วโมงแล้วอะค่ะ ก็คือก็วันนี้นะคะ ปกติก็จะไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้ก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันนะคะ ก็พยายามพี่ก็เอ่อ <laughs> จี้มานะคะ ก็พยายามจะเก็บระยะทางนะคะ ก็ <clears throat> ก็อยากให้นั่นเร็วๆอะนะคะ จะได้ผ่านนะคะ ก็หนูก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณแอดมินที่น่ารักของหนูด้วยนะคะ พี่เก่งนะคะ แล้วก็พี่ลุงนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่สมใจหวังนะคะ ที่เข้ามานะคะ ถ้ายังไงนะคะรฐาก็ต้องฝากนะคะ ช่องนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ของหนูนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของ YouTube นะคะ ทุกคนนะคะ ให้ไปนะคะ ช่วยกันนะคะ กดติดตามนะคะ กด ส่งขนมนะคะ แล้วก็จับไม้จับมือกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังนะคะ ในเกี่ยวกับในการทำ YouTube นะคะ ก็ให้ทุกช่องนะคะ ปังๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดหนูมีอะไรคำพูดอะไรนะคะ ที่ผิดพลาดไปนะคะ หรือไม่ดีหรือว่าเอ่อไม่ยังไงก็คอมเมนต์นะคะ ตักเตือนหนูได้นะคะ หนูก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ผ่านมานะคะ ให้ เอ่อ Subscribe นะคะ <chuckles> หนูก็ดีใจอะนะคะ ก็เหลืออีกแค่ทำอีกนิดนึงนะคะ ก็คือระยะทางนะคะ หนูก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ ก็หนูก็ยังไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรนะคะ ก็คือแค่มาช่วยๆกันดันนะคะ ช่องนะคะ แล้วก็มาพูดคุยนะคะ มาร้องเพลงนะคะ อาจจะเพราะบ้างไม่เพราะบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะเราก็ไม่ใช่นักร้องอาชีพเนาะ <chuckles> ก็ขอบคุณนะคะ ถ้ายังไงหนูก็ยังอยากให้ฝากติดตามนะคะ จับมือกันไปด้วยกันนะคะ ก็เดินไปด้วยกันนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่ยังน้อยอยู่นะคะ ก็ช่วยไปดันๆนิดนึงนะคะ ไปเข็นเข็นเข็นขึ้นเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่พี่เขาก็ได้ไปพร้อมกันนะคะ <chuckles> โอเค ถ้ายังไงรัฐาก็ต้องบ๊ายบายนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ บ่ายเที่ยงนะคะ ประมาณเที่ยงนะคะ ก็เจอกันนะคะ ก็ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะรัฐาก็ยังไม่รับปากเนาะ แต่ว่าก็ที่วางไว้ก็คือประมาณเที่ยงนะคะ อาจจะได้มาเจอกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ อีกนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้หนูก็กราบขอบพระคุณงามๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ทั้ง สี่สิบเก้า ไลค์นะคะ แล้วก็สามคนดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะไปเยี่ยมบ้านๆพี่ๆนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจเหมือนกับที่พี่ๆมาหาหนูนะคะ มาให้กำลังใจหนูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงจริงๆนะคะ ขอบคุณพี่ป๊อตเนาะ พี่ป๊อต ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เก่ง ขอบคุณค่ะ ทำงานนะคะพี่เก่ง ตั้งใจทำงานล่ะ